เอาละฮะสวัสดีไทยที่สัมพันธ์ท่านการเจอเคยผมกันและตอนนี้ก็อยู่ที่วีจีแปดแปดผมนี่พูดหน่อยจีดีของเราผมหรือก็อยู่อย่าพูดเยอะเจ็บคอพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวไม่มีที่อยู่ไง เอาเรื่องและตอนอยู่ที่เกมผมนี่คีบตุ๊กตาผมคุยหันซ้ายนะผมของค่ายพีจีนะผม ไม่แนะนำให้ใครทำตามผมรู้สึกความเธอและเพราะการทำสิ่งไม่ดีผมแต่เราก็รู้กันอยู่ผมว่าค่ายจะเป็นยังไงผมเพราะค่ายนี้หมุนอะไรก็ง่ายจัดอะไรก็บึ้มบั้มแร่ผมไม่เชื่อย้อนดูคลิปเก่าๆได้ผม อย่าพูดเยอะผมเจ็บคอ ไปผมช่วงแรกก็ฉีบไปไปก่อนผมถือว่าบึ้มบ้าซัมเฮผมเซิร์ฟเซิร์ฟผมวอผม เอาเรื่องไปผมนี่เท่าไหร่ดีครับเนี่ยเพราะเกมตายแนวนี้ต้องใส่ได้สายผมนี่ไม่ใส่เดี๋ยวพอรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ไปผมเบอร์ร้อยห้าสิบไปก่อนผมจะชีบไปผมสิบทีผมเทอร์โบไปเลยผม ถือว่าโยนหินถามท้าผมคุยเอาเรื่องเปิดนักบันเทิงผมนี่แบบสี่ร้อยผมคุยมาสิ อะไรก็ได้ scatter มาก่อนหัวใจหลักเกมนี้ไม่มีอะไรมากผมก็คือ scatter ผมพอวันนี้ตั้งใจมาเอาไอ้สุด scatter ไม่ออกไม่กลับผมบอกเลย มาแต่สองผมไปผม ชีวิตต้องพุ่งต้องบูรคอผมเอาให้สุดแล้วจบที่วัดขึ้นเป็นเผาเลยผมเบอร์ร้อยห้าไอ้เพดิเบอร์ห้าร้อยสี่สิบ พันสองผมสวยเจอก็งานอีกแล้วอะไรครับเนี่ย โอ้โห scatter ก็รอตารอใจจริงผม มาค่ายบอกไม่ต้องหัวผมเพราะมาค่ายอะไรหุ้ยกระเป๋าหนักกระเป๋าตึงกระเป๋าชีกกระเป๋าไข่ของเราผมเพราะหนักตังค์เลย เอาเลยผมโอ้โหพันแปดผม สวยจุกงามแบบนี้เหมือนคือผมบอกเลย เอาเรื่องเอาหน่อยเอาหน่อยไอ้ตาตุกตาอยู่ใส สวยผมนี่พันเจ็ดผมนี่บุตรคือผมไม้เก้าร้อยผมดูสิยิ่งหมุนยิ่งมีกำไรผมหุ้ยเอาเรื่องอะไรก็ scatter สามตัวมาก่อน scatter อยู่ใส เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหสวยผมพันหกยี่สิบ เอาหน่อยเอาหน่อยรออยู่รออยู่ยังไงเห็นน่ารักแบบนี้ตาแตกมากแตกน้อยไม่รู้ผมรอชมผม ยังไงยังไงยังไง โอ้โห เล่นเกียร์ตายนี่หัวจะวายผมเอาหน่อยยังไงน่ารักแบบนี้แตกหนักหรือเปล่าโอ้โห ยังไงโอ้โหลุ้นแล้วลุ้นดีโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดกดมาดู scatter สามตัวแบบนี้ก็พร้อมเสิร์ฟครับ เสพการหมุนเฟผมเอาได้ผมวันนี้โดกโดยจะมาสุดอีกหรือเปล่าผมขี้มา มาผมสามตัวขอมันเหมือนมาก่อนจะเปลี่ยนเป็นวายผม เอาหน่อยเอาหน่อยกำไรแค่หลักหมื่นก็พอที่ชิบไปแล้วครับโอ้ยเอาเรื่องมาสิโอ้โหมาผมช็อตนี้รู้เรื่องแน่นอนพระเจ้าช่วยกล้วยทอดกลมโสดจับระบอผมสามสามสามศูนย์ผม เรียกได้สวยแบบนี้ผมขอแตกสวยๆหน่อยแตกสวยๆหน่อยวายเยอะๆหน่อยแจ๋วดิ สองพันหกผมยอดรวมตอนนี้ก็เกินครึ่งหมื่นไปแล้วผมยังไงยังไงคือฮะคือฮะหน่อยคือฮะหน่อยรออยู่รออยู่ยังไงช็อตเดียวรู้เหลืองมีหรือเปล่า สวยผมเจ็ดร้อยยี่สิบเฉียบไปนะครับผม เอาหน่อยเอาหน่อยมาดิ เหลืออีกสามทีผมยังไงกระกบมาโอ้ย เอามาดิรางวัลก้อนโตมาผมคุยสองพันแปดแปดสี่ผม แจ๋วผม เอาหน่อยเอาหน่อยขอแบบว่าช็อตเดียวรู้เรื่องไปเลยมาดิผมรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วผมโอ้โหสามพันสี่ผมยอดรวมตอนนี้ก็หมื่นไปกว่าแล้วผมโอ้โหสวยเจอกันงามผมแค่นี้ก็บานตะไทยนะครับอะไรครับเนี่ยสวยผมว่าดูยอดเลยผมคุยรางวัลรถเท่าไหร่ครับเนี่ย เอามาไม่ถึงกี่นาทีก็มีกำไรกลับไปหมื่นสี่สองร้อยยี่สิบ เอาเรื่องจริงผมเห็นน่ารักแบบนี้ก็แตกหมื่นเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาเรื่องผม นี่เราจังสี่โอเคผมงั้นขอพอให้ดีกว่าผมนี่จะไปที่แปะบื้อมาได้เก็บอื่นต่อนี่ผมยังไงขอขอบคุณที่ข้าวที่ฟังครับอย่าลืมกดไลค์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดต่อไปนะครับขอบคุณมากครับครับครับ